มีโทรศัพท์เข้าบินเฉยเลย งงมาก เมื่อคืนเป็นอะไร ไม่เป็นไรแต่อยู่ดีมันก็ อยู่ดีมันก็ ติดลมบนทั้งนั้น บิน โอ้อากาศเย็นน่ะ สวัสดีครับทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ คุณจินดาพร คุณจินดาพร พระมาครับ พระมา พระมาครับ พระมา พระมาแล้วก็ไปแล้วครับ พระมาแล้วก็ไปแล้ว วันนี้เราจะพากันลงทุ่งนะครับ ลงทุ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคน ยังเลยอาจารย์ยังอาบน้ำอยู่เลยครับ ต้องรออาจารย์อาบทานทานก่อนนะครับ เป็นนาครับ หมีสารแหนกนะหมี ไปแล้วครับแม่ ไปแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนนอ มีฝุ่นบ่นอเนี่ย สวัสดีครับ หมีมานี่เร็วลูก หมี มานี่เร็ว เราถ่ายรูปด้วยกันเร็ว หมีเร็ว มาเอากล้องเร็วลูก หมาเมินเออหมายังเมินเลยอะหมีลูก เอาข้าวเขาอย่าไปกินข้าวเขา กินข้าวเขา มันใส่ตูดมาทางนี้ทำไมเรา ข้าวกำลังออกรวง ฟ้าคลึ้มอะนะ ต้องติดต้องติดกระดุมเม็ดบนไหมเนี่ยเดี๋ยวติดกระดุมเม็ดบนก่อน โอ้พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยอ่ะ อาจารย์ออกมาจากห้องน้ำยังนอก สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน เมื่อคืนใครดูไลฟ์สดอยู่ขออภัยด้วยนะ มีโทรศัพท์เข้าแล้วมันก็หลุดไปเลยอ่ะก็เลยไม่ตอบเลยว่า <coughs> เออของผมอะวิธีวางใจในการไม่ ไม่ทำให้โกรธอ่ะได้อย่างไร ก็ของผมนะก็จะเป็นการที่เอาสติไว้กับกายเนาะ พยายามรู้ตัวทั่วพร้อม คิดซะว่าคนที่เรากำลังโกรธเนี่ยมันเป็นญาติเรา เป็น คนที่เรารู้จักหรือว่า เป็นมิตรอะไรประมาณนี้มากินนี่เราหมีเราลูก หมีมากินนี่แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มานี่เรามา มามากินขนมปังกันแล้ว สวัสดีครับ แล้วก็มองเห็นโทษในการโกรธเยอะๆว่าโกรธไปแล้วอ่ะมันมีอะไรดีไหม การที่เราโกรธอ่ะมันทำให้ใจเราเป็น อกุศลเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้อง วางเฉย หรือวางอุเบกขาเนาะให้ได้ เอาหมีไม่มากินละลูกเอ้ย หมี เร็ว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  เฮ้ยเดี๋ยวโดนเสื้อ ไม่เอาเดี๋ยวโดนเสื้อ อย่าไปนี่มานี่ หมีมานี่เร็วลูก พยายามทิ้งเนาะ ทิ้งก็ได้ ค้างอะไรอีกอ่ะ อย่าลืมนะ วันที่แปดวันที่เก้านะ ใครจะเข้าไปฟัง ฟังธรรมนะ วันที่แปดมีพระอาจารย์ต้นธรรมนาวานะ แล้วก็วันที่เก้าจะเป็น พระอาจารย์สมทบปรกโม วัดกลางบางปะมา อุตส่าห์จะเป็นความลับซะหน่อยอาจารย์บอกกันหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นความลับเลยอ่ะ อุตส่าห์ไม่บอก ถามไม่ตอบอีกถามอะไรอีกแล้ว ปอไปไหนกันวันนี้ ไปปทุมจ้า แปดเก้านะ แปดเก้า จริงๆมีเซอร์ไพรส์อีกเพียบเลยอ่ะ แต่บอกไม่ได้อ่ะ เฮ้ย นี่ มีชัย นี่ ไอหมี นี่ ด้อมทุย ใกล้แล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ยัง ใจเย็นๆ ด้อมทุยอย่างนี้กำลังเกลี่ยลงดินแล้ว ใจเย็น นี่เขาหัก เขาหัก เขาหักกับเขาหักไม่เหมือนกันเด้อ
พี่หมีกินข้าวพี่
เอาโอเคครับ แค่นี้ก่อนไปกินข้าวแล้ว ทานเสร็จแล้ว